สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องแฟนเพจครับพ้อกันย่ำค่ำย่ำแลงครับ มื้อนี้ก็มีแนวทางเพื่อนบ้านของหลวงพี่แขกมาฝากคือเก่าครับ ขอถามความนิดนึงสำหรับ หลวงพี่แขกมื้อวัน ศุกร์ที่ผ่านมานะครับ มื้อวันศุกร์ที่ผ่านมาก็หลุดนะครับมื้อวันพุธเข่านะครับมื้อวันพุธเข่า อ่ะส่วนมื้อนี้มื้อวันจันทร์นี่สิเป็นจั่งใดพี่น้องก็ลองเอาไปพิจารณาเอาเองเด้อครับ ตัวเลขเป็นเพียงแนวทางนะครับ ผิดถูกก็อย่าว่ากันเด้อครับท่านผู้ชมครับพศหลวงพี่ท่าน กับหัวมันสิออกตัวใดเนาะครับพศก็เป็นที่เพียงสื่อกลางที่นำเสนอ พี่ให้น้องเฮาเอาไปพิจารณาเอาเองครับการลงทุนมีความเสี่ยง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทุกอย่างมันขึ้นอยู่ที่โชคที่ดวงนะครับ เห็นคือกัน เบิ่งนำกันกับบ่ถือก็มีนะครับเพราะว่ามันอยู่ที่ดวงคือกันถ้าดวงดีครับถ้าเฮามีดวงเบิ่งจังไดไปจังไดก็ถือคือว่านะครับ พูดถึงแนวทางของหลวงพี่แขก บางครั้งก็เข้าถึงหรือสี่ตัวก็เคยเข้านะครับหลายครั้งอยู่ที่เข้าสี่ตัวนะครับ ส่วนมื้อนี้แนวทางของหลวงพี่ท่านสิเข้าหรือสิหลุดอันนี้ เฮาก็ไปพิจารณาเอานะครับ เอาเตรียมสมุดปากกาให้พร้อมเลยครับเตรียมสมุดปากกาให้พร้อมพศขอรบกวนเวลาพี่น้องบ่โดนประมาณ แปดถึงสิบ นาทีเป็นอย่างมากนะครับ เขียนหัวข้อเลยพี่น้อง หัวข้อวันที่สิบสองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ตำลาวหลวงพี่แขกนะครับ วิ่งรูด ไปที่เก้ากับแปด วิ่งรูดเก้ากับแปดครับเมื่อนี้ตัวเลขแนวทางของหลวงพี่แขก จับคู่สามตัวครับ จับคู่สามตัว เจ็ดเก้าแปด แปดสามสี่ จับคู่สี่ตัวนะครับ จุด เลขวินเพิ่นนะครับเลขวินก็มีอยู่ หนึ่งชุดนะครับ สี่เจ็ดเก้าแปดครับพศกับวินออกมาให้หมดทุกตัวแล้วนะครับพี่น้องบ่ต้องเฮ็ดหยังเลยนะครับ ตัวเลขของเพิ่นก็ตามนี้ละก็มีทั้งตัวกัน หาลังเทือก็ออกตัวกันก็มีครับตัวกันก็มีอยู่สามชุดนะครับ ส่วนตัวตรงตัว ตรงนี้เลยก็มีอยู่แปดคู่แปดหางมือนี่เพราะว่าวิ่นออกมาให้หมด เดี๋ยวเลขออกมาพี่น้องเพิ่นว่าโอ้คือบ่เห็นเพิ่นว่าเนาะพศก็เลยวิ่นออกมาให้หมด ให้พี่น้องเอาไปพิจารณาเบิ่ง มักนำหลวงพี่ท่านบ่ถ้ามักก็เอานะครับ เอาเขียนตามครับ จับคู่สามตัว เจ็ดแปดเก้า แปดสามสี่ สี่ตัว สี่เจ็ดเก้าแปดครับ ทวนอีกทีหนึ่งครับ เจ็ดเก้าแปด แปดสามสี่ สี่เจ็ดเก้าแปดอันนี้คือเลขวินนะครับ จับคู่สองตัว เจ็ดเก้า เจ็ดแปด เก้าแปด แปดสามแปดสี่ สามสี่ สี่เจ็ด สี่เก้า กัน สามเจ็ด สามเก้า ห้าเก้าครับ จับมาให้ครบ หมดทุกตัวนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ผู้ใดสิตามหลวงพี่ท่านก็อย่าลืม ไปกลับบนล่างนะครับ ให้เอาหมดทุกตัวนะครับ ถ้างบหน่อยทุนหน่อยเฮาก็เอาที่ตัวเพิ่นเน้นก็ได้นะครับเอาที่ตัวหลวงพี่เพิ่นเน้นให้ก็ได้ แล้วแต่กำลังนะครับ เฮาก็เบิ่งที่กำลังเฮาถ้ากำลังเฮามีหลายก็เอาหลายกำลังมีน้อยเอาน้อยครับ หรือว่า เฮาสิเบิ่งเอาไว้ ถ้า เฮ้นำหมู่เพิ่นก็ได้ครับบ่ต้องลงทุนก็ได้เนาะครับพี่น้องเฮาเบิ่ง ว่ารุ่นเอาไว้เอาไว้ถ้ารุ่นนะครับบอกง่ายๆไว้ถ้ารุ่นเออสองทุ่มครึ่ง รุ่นอ่า ตำลาวนำหลวงพี่แขกกันหน้าก็ได้นะครับถ้ามันเข้ามาเฮาก็เฮ็ดไปก่อนมื้อนี้เอาไว้เที่ยวหน้าเฮาก็ ซ้อมไว้ก่อนนะครับ แต่ว่าหาเฮาดวงดีเฮาก็ เห็นเที่ยแรกก็ได้เลยก็มีนะครับ เอาทวนตัวเลขอีกเทื่อนึงเนาะครับ ตำลาวของหลวงพี่แขกนะครับวันที่สิบสองมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะครับวิ่งรูดไปที่เก้ากับแปด ชุดสามตัวเจ็ดเก้าแปด แปดสามสี่ สี่ตัว สี่เจ็ด เก้าแปดครับ สี่เจ็ดเก้าแปดครับ ชุดสองตัว เจ็ดเก้า เจ็ดแปด เก้าแปด แปดสามแปดสี่ สามสี่ สี่เจ็ด สี่เก้า กันสามเจ็ด สามเก้าห้าเก้าครับ พี่น้องอย่ามองข้ามเด้อครับตัวกันนี่สำคัญครับ หาลังเทื่อมันออกตัวกันเลย เบิ่งให้ดีๆครับ ก่อนที่สิตัดสินใจ ตัวเน้นตัวหนักนะครับ ตัวเน้นเพิ่นเน้นมาให้สองตัวสองคู่สองหางนะครับ เพิ่นเน้นเก้าแปดกับสี่เจ็ดนะครับ เก้าแปดกับสี่เจ็ดนะครับ ที่เพิ่นวงกลมมาให้ แต่ว่าสามตัวนี้เพิ่นขีดเส้นใต้ให้ที่เจ็ดเก้าแปดครับ หลักร้อยก็มีเจ็ดกับแปดแหละพี่น้อง เพิ่นเน้นให้ เจ็ดเก้าแปดกับแปดสามสี่ แต่ว่า ชุดสองตัวนี้เพิ่นเน้นให้เก้าแปดกับสี่เจ็ดนะครับ เน้นให้เก้าแปดกับสี่เจ็ดครับ ก็ตามที่ตัวเลขที่โชว์ให้พี่น้องเขาเบิ่งแหละครับ มักชอบก็จังเอาไปพิจารณาเด้อครับ บ่มักบ่ชอบก็ผ่านครับ ตัวเลขเป็นเพียงแนวทางครับพศย้ำเสมอนะครับ ผิดถูกก็อย่าว่ากันครับพศก็เป็นแต่เพียงสื่อกลางที่นำเสนอให้พี่ให้น้องเฮา แต่ไปพิจารณาไปลงทุนเบิ่งนะครับ เฮาก็ ทั้งนี้และทั้งนั้นเฮาก็เบิ่งกำลังเฮานำนะครับ ดูที่กำลัง ถ้าเฮามีกำลังหลายก็ ว่ากันไป ถ้าบ่มีกำลังเฮาก็เบิ่งไปไว้ถ้าลุ้นซื่อๆก็ได้นะครับ ถ้ามันโชคถ้ามันโชคดีเฮาก็สิได้ไป จับจ่ายใช้สอยเนาะครับ ถ้ามันบ่โชคดี มันก็เกิดความผิดหวังขึ้นมานะครับ นะเพราะฉะนั้นให้พิจารณาให้ดีๆ การลงทุนมีความเสี่ยง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่ะช่วงท้ายคลิปนี้พศก็บ่มีหยังหลายนะครับ ผู้ใดเห็นคลิปนี้ผู้ใดแชร์คลิปนี้ก็ให้มีโชคมีลาภนำกันเด้อครับมื้อแลงนี่ให้เฮงๆปังๆครับ สองทุ่มครึ่งให้ได้เฮนำกันพี่น้องครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ